หลับตาลงไหวไหมโยมคืนนี้ บางทีเปลือกตามันก็ไม่ได้หนักมากนะ แต่ว่ามีเรื่องหนักใจเยอะ ไม่รู้วันนี้โดนแทงข้างหลังมากี่แผลก็ไม่รู้เนาะ วันนี้โดนนินทามาซะฉ่ำเลยนะ แต่มันก็ต้องหลับอยู่ดีละโยมนะร่างกายก็ต้องการพักผ่อน อย่าไปทรมานเขา นะคนนินทาเขาก็ยังนินทาอยู่อย่างนั้นแหละ ต่อให้เราดี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เขาก็เลือกมองส่วนที่ไม่ดีเอาไปนินทาอยู่ดี ส่วนคนที่เขารักเรา ต่อให้เรามีดีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เขาก็เลือกมอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาไม่มองอยู่ดี เราจะไปเปลี่ยนใจเขาเนี่ยยากนะ พยายามนิดนึง ชวนให้เขาเปลี่ยนใจ แต่ถ้าเขาไม่เปลี่ยนจริงๆ ก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องให้มันหนักเปลือกตา ให้นอนไม่หลับคืนนี้ ไม่รู้ว่าเมื่อคืนนอนหลับหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วอีกกี่คืนที่จะนอนไม่หลับ อย่าทรมานร่างกายนะโยม ถนอมร่างกายไว้ให้อยู่ในโลกนี้ให้นานที่สุด พระพุทธเจ้าตรัสว่าจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์แต่ละทีมันยากเย็น อย่าไปทรมานเขา อย่าให้เปลือกตามันหนักเกินไป เพราะว่าใจมันแบกหนักเกินจนเป็นหนักเปลือกตาอย่างนี้ก็ไม่ดี คนนินทาเขาก็ยังนินทาอยู่อย่างนั้น ให้เขานินทาซะให้ช้ำน้ำใจไปก็ไม่เป็นไร คนจะแทงข้างหลัง เพื่อนบางคนก็รวยแสนรวย เพราะเอาเราไปขายซะหมดเลย คงได้กำไรเยอะจากการขายเพื่อนกิน ไม่เป็นไร เขาจะร่ำรวย ความสุขจากการนินทา ความสุขจากการใส่ร้ายป้ายสี ความสุขจากการขายเพื่อน ก็มันคงเป็นความสุขของเขา แต่เราจะไม่มีความทุกข์จากการที่ถูกเขาว่านินทา คิดซะว่ามันก็เป็นแค่ลมปากเท่านั้นเอง หลับตาลงไหวไหมโยมคืนนี้ จะให้พระไปช่วยโหนเปลือกตาให้หุบลงคงไม่ได้นะ คงเป็นแค่มาบอกได้ว่า มันก็แค่ลมปาก ลมปากคน ธรรมดาที่สุดเลย แต่มันไม่ธรรมดาตรงที่มีชื่อเราเข้าไปเกี่ยวกับคำนินทานั่นแหละ มองคนข้างๆดีกว่าว่า ลูกหลานจะกินอะไร พ่อแม่จะไปรักษาโรงพยาบาลไหน ครอบครัวจะเป็นยังไง อย่าไปใส่ใจเรื่องเราอะไรมากมายเยอะแยะ มันก็ธรรมดา โดนด้วยกันทั้งหมดทุกคน พระโยมโดนหมด แต่พระอาจารย์ไม่ค่อยโดนอะไรนะ เราก็อยู่ของเราสบายๆ แต่ที่พูดไปนี่คือ พูดแทนใจหลายๆคน ว่าโดนแทงข้างหลังซะช้ำเลย พรุนไปหมด <laughs> นึกถึงคนที่เขาโดนหนักกว่าเราก็แล้วกัน ของเราอาจจะเล็กน้อยจิ๊บจ้อยก็ได้ หลับนะโยมเนาะ หลับเถอะ ขวัญเอ๋ยขวัญมา ถ้าขวัญไม่มาบางทีก็หลับไม่ได้ แต่ใครจะมาเติมขวัญให้กับใคร มันก็คงแค่มาช่วยเติมให้ได้แต่คนจะใส่ขวัญให้กับตัวเองก็ต้องเป็นตัวเองแค่นั้นเอง ไปหวังพึ่งใคร จะให้เขาเสกให้หลับตาลง ให้สบายกายสบายใจ หาให้ตายก็หาไม่เจอ นอกจากตัวเอง หลับนะโยม หลับซะ ขอเจริญพร ให้หลับ ขวัญดี ขวัญเอ๋ยขวัญดีขวัญเอ๋ย ขวัญมา ขอเจริญพร